ขอโทษนะครับ ฉันทำกระเป๋าตังค์หายอะรอบหน้าฉันมาจ่ายได้ไหม
แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าลุงจะกลับมาจ่ายอ่ะ
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆนะ
นี่ลุงจะจ่ายไหมเนี่ย
เออใช่ ถ้าไม่มีปัญญาจ่ายตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องมาขึ้น
รูดบัตรได้ไหมครับ
ลุงบ้าปะเนี่ยใครเขารูดบัตรรถสองแถวกัน
เออ ฉันจ่ายแทนคุณตาเองค่ะสองคนนะคะ
ขอบใจหนูมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะแค่ยี่สิบบาทเองอะ เฮ้ย โอ๊ยสายแล้วทำงานในยูเอ็มวันแรกด้วยดิ
บริษัท
เออคือคุณตาคะหนูหนูมีธุระค่ะหนูหนูขอตัวก่อนนะคะ หัวหน้าคะ
มาทำงานวันแรกก็มาสายเลยนะเธอเริ่มอยากทำงานที่นี่อยู่ไหม
เออคือขอโทษค่ะพอดีว่าเมื่อกี้ฉัน
พอ ฉันไม่ได้อยากฟัง วันนี้ทำตามที่ฉันบอกก็พอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปชงกาแฟฉันหน่อย อเมริกาโน่ใส่น้ำตาลแค่หนึ่งก้อนไม่เย็นจนเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป
ได้แล้วค่ะ
เอาเอกสารชุดนี้ไปถ่ายไหมชั้นสามชุด
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะสามชุด
ก่อนเลิกงาน ช่วยไล่กล่องให้ครบด้วย
แต่ นี่มันเยอะมากเลยนะคะต้อง เสร็จก่อนเลิกงานเลยเหรอคะ
ใช่สิ การที่บริษัทเราได้เซ็นสัญญากับบริษัทดูไว้ในครั้งนี้ สำคัญกับบริษัทเรามากนะ เพราะฉะนั้นอย่าทำมันพังเลย
ค่ะ
คุณเจเขาประชุมอยู่อ่ะเขาไม่ว่างมาพบตาหรอกนะ
เฮ้ย นั่นมันตาเมื่อเช้านี่
งั้นฉันขอไปรอ
ตาเป็นใครในบริษัทเนี้ยฮะคิดอยากจะเข้าจะออกตอนไหนก็ได้อะ รีบไปเลยนะไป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 เกะกะคนอื่นเขา
คุณตาคะ มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย หนูบอกแล้วไงคะว่าไม่มีธุระไม่ต้องมาที่นี่อ่ะ งั้น เราไปรอตรงนู้นเนาะ
จะทำอะไรอ่ะ คนนอกเข้าไม่ได้
คนนอกอะไร คุณตาฉัน ไปกันเถอะค่ะ
นี่เธอ นี่
เออ พอดีว่าคุณเจประชุมอยู่อะค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งรอเป็นเพื่อนคุณตานะคะ
ได้จ้ะ
ทำไมงบประมาณบริษัทปีที่แล้วไม่ตรงกันวะ
หนูลองดูตรงนี้สิ ตรงนี้กับตรงเนี้ยสลับกันนะ
เฮ้ย จริงด้วยอะ คุณตาเก่งจังเลยนะคะ ทำไมถึงรู้อะคะ
งบการเงินบริษัทอ่ะ ไม่มีใครรู้ดีเท่าฉันหรอกจ้ะ เพราะฉันเป็น
มิว เอกสารที่ฉันให้จัดการน่ะเรียบร้อยหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วนี่ใคร ทำไมพนักงานต้อนรับถึงปล่อยให้เข้ามาได้เนี่ย
เขา เป็นคุณตาฉันเองอะค่ะ พอดีมาส่งของ
ถึงว่า ดูจนๆเหมือนกันเลยนะ <laughs> ส่งของเสร็จก็ออกไปได้ละ
คุณทำได้ดีมากเลยนะครับคุณสรัญยู
ก็คุณเจเป็นคนสอนผมนี่ครับ
ครับจากที่ผมพิจารณาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมจะให้คุณเป็นคนคุมโปรเจกต์นี้นะครับ
ขอบคุณครับคุณเจ
ยินดีด้วยครับ
งานนี้ฉันเป็นคนทำนะ ทำไมคุณถึงเอาไปอะ
นี่ถ้าพูดอะไรของเธอเนี่ย ไร้สาระ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณบอกว่าคุณเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ คุณมีหลักฐานอะไรครับ
ก็ฉันนี่ไง ที่จะเป็นพยานให้แม่หนูคนนี้
ตาเข้ามาได้ยังไงคะเนี่ย
ท่านประธาน ท่านประธานครับ สวัสดีครับท่านประธานมาที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย
ถ้าฉันไม่มาฉันจะรู้เหรอ ว่าลูกน้องคุณน่ะเป็นคนนิสัยยังไง
ขอประทานโทษครับท่านประธาน คือผมจะรีบแก้ไขให้เดี๋ยวนี้เลยครับ นี่ ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ คุณถูกไล่ออกนะ เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทซะ
คุณเจครับคือฟังผม
ผมไม่อยากฟังข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นออกไป
ทีนี้ตำแหน่งหัวหน้างานก็ว่างแล้ว ให้แม่หนูคนนี้ทำแทน
หนูเหรอคะ
ทำตามที่ฉันบอกเถอะ ใครไม่ดีไล่ออกให้หมด
ค่ะ
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ขอประทานโทษด้วยครับ ยินดีด้วยนะ